วันนี้พามาเก็บกระเทียมป่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นี่นากสิพาเขามาป่าดงพญาเย็นนะคะ มาหากระเทียม กระเทียมอย่างนอนี่นอกระเทียมป่าเพราะมันอยู่ในป่าดงพญาเย็น หลายค่ะหลายค่ะ
ระวังแตกคู่เหมือนของกระเทียมป่านะคะ จะเป็นเหมือนดอกลิลลี่ค่ะ
เขาไปผัดตับ ผัดกุ้ง ผัดหมูสามชั้น อร่อยค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรอีกเนาะ เพราะมันมี บางคนก็เอาไปดองเฮ็ดเป็นแบบว่า กระเทียมดองอะค่ะ กระเทียมดอง เคยเฮ็ดแล้วส้ม ส้มกระเทียม คั้นส้มกระเทียมก็คือจั่งคั้นส้มหอมบ้านเราน่ะค่ะ แซ่บอยู่แต่ว่ากลิ่นแรงเหม็นแรง ก็มันก็กลิ่นกระเทียมนั่นล่ะค่ะ นี่ก็คือกระเทียมป่าของ ดงพญาเย็น Northern Ireland ประเทศอังกฤษค่ะ อยู่ที่นี่ไม่อดตายนะคะ ขอให้เรารู้ว่าอันไหนมันกินได้ อันไหนมันกินไม่ได้ เราก็ต้องศึกษาจากเพื่อนๆ แล้วก็ศึกษาจาก หนังสือ ว่าอันไหนกินได้ไม่ได้ ที่นี่มีอะไรที่กินได้เยอะแยะเลย มี มีสะเดา เดี๋ยวจะพาไปดูใบสะเดานะคะ ว่าเป็นแบบไหน แล้วก็มีผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เอาไปดองผักเสี้ยน โอ๊ย มีผักอีหยังบ่รู้เต็มไปเบิดเลยค่ะ กินได้คือกัน เดี๋ยวจะพาไปดูเลยผักหลายๆอย่างที่ว่าอันไหนที่มันกินได้ของที่นี่บ้างนะคะ แล้วมันเทียบเทียมกับผักที่เมืองไทย ว่าเป็นผักอะไร รสชาติเป็นแบบไหน มีฮอดผักหวานนะคะ ผักหวานฝรั่ง ผักหวานไทยอย่างงี้นะ แต่ว่าดิฉันบ่เคย อั่น เข้าไปป่าผักหวาน อยู่นี่ยังบ่เคยเห็น แต่ว่าอยู่ทางดับลินเพิ่นมีทางใต้อะค่ะ อยู่ที่ทางเหนือ ทางใต้แล้ว อั่น เพิ่นพาไป เพิ่น เอ่อ ไปหากัน เพิ่นพากันไปส่งมาให้กิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่ประเสริฐ เพิ่นก็ส่งมาให้น้องกินว่าผักหวานมันเป็นจั่งใด แซ่บคือกันค่ะ กรอบหวานคือกัน เอาละค่ะ ต่อไปก็คงจะได้กลับบ้านแล้วมันดึกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วมั้งคะ เพราะว่าที่นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตก พระอาทิตย์น่าจะตกประมาณสี่ทุ่มนะคะของวันนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
นี่นะคะ กระเทียมป่ามันเป็นแบบนี้เนาะ ซูมดูว่ามันเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆเห็นจะได้เอาไป ดูกันนะคะ ตอนนี้ดอกมันกำลังเกิดปกติแล้วเราจะมาช่วงที่ดอกมันยังไม่มี แต่ตอนนี้มันก็จะมีทั้งดอกตูมดอกบานค่ะ พอได้กระเทียมมาแล้วเราก็เอามาล้างนะคะ ล้างน้ำไหลอย่างนี้เลยนะคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะพาไปทำคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ